ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเติมไว การันตีผู้ใช้กว่า 200,000 คน เปิดมานานกว่า 6 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมปริซึมของ Seven Knights เข้าไปได้เลยที่ www.gastopup-th.com อย่าลืมใส่โค้ด NoteSecret เพื่อรับส่วนลดกันด้วยนะ คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมวันนี้เราก็จะพักผ่อนในการลุยด่านไปก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานก็พักไปแล้วเนาะวันนี้ก็พักอีกวันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาลงหอคอยแห่งบททดสอบแล้วกันนะครับ มาเก็บตกนะครับเป็น ID น้องเนาะพอดีผมลองเอา ID น้องผมมาลงนะครับผมว่า มันจะได้ถึงไหนนะครับ แต่ว่า เอาด่าน 2 ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ชั้น 2 นะครับ ชั้นที่หลายๆคนน่าจะติดเนาะก็คือ สนิปเปอร์นะครับ หลายคำถามมากมายนะครับ ที่อยู่ในถามเข้ามาในคอมเมนต์ข้างล่างที่คลิปรวมเนาะ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะถามแต่ชั้นนี้นะครับว่าเซอินตีไม่แรงทำยังไง แล้วก็ ตัวละครเหมือนแบบแต่ละคนมันคือถ้าเซอินตีไม่แรงเราต้องเล่นยื้อถูกไหม แล้วเราจะทำยังไงดีนะครับ ก็ ไปลองเล่นมาแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะมา ไกด์ให้ดูกันแล้วกันนะครับ หวังว่าจะทันนะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอีกนะครับ ก็ทำเป็นแบบว่า หอคอยแห่งบททดสอบชั้นบอสสนิปเปอร์ไปเลยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้เนาะตัวละครที่เราจะใช้นะครับ หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับลีน่าใส่เซตเลือดนะ เน้นเซตเลือดแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์ให้หมดนะครับ ทุกชิ้นนะครับ อย่าดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะ อันนี้คือ ของน้อยนะครับทำอะไรก็ไม่ได้เลย ทำได้แค่นี้นะครับผม แต่ถ้า ID นี้ผ่านนะผมว่าทุกคนก็น่าจะผ่านได้เหมือนกันนะครับ ลูดี้นะครับ ลูดี้เนี่ยผมใส่เป็นป้องกันแล้วกันนะครับ ส่วนชุดเกราะเป็นลดความเสียหาย แหวนยังไม่ได้บวกนะครับ แหวนอะไรก็ได้นะครับผมที่ 5 ดาวหรือ 6 ดาว แล้วก็แนะนำว่าให้ตีบวกด้วยนะครับ ผมจะได้ถึกๆขึ้นมาหน่อย บิสกิตนะครับบิสกิตผมเป็นเซตบล็อกเหมือนกันนะครับ บิสกิตเนี่ยจะเน้นเลือดนะเนี่ย HP นะครับ แล้วก็ เสื้อก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ติดลดความเสียหายมาอันนึงนะครับผมของมันจะเซตแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ของมันไม่ค่อยมีนะ ID นี้เป็น ID เด็กนะครับ ที่ฟาร์มอย่างเดียวเลย แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> หลายๆท่านก็อาจจะเป็นแบบนี้นะ สมมุติสำหรับสายชิวอะเนาะ อ่ะตัวที่สำคัญที่สุดนะครับของชั้นนี้นะครับ นั่นก็คือลีนะครับ ลีเนี่ยทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เลือด 13,000ก็เอาให้ใกล้เคียง 13,000 มากที่สุดแหละ แล้วก็ติดลดความเสียหายไว้ด้วยนะครับ แล้วก็บล็อกทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อันนี้ผมไปดูจาก ในกลุ่มมานะ เห็นเขา มีคนโพสต์ถามอยู่ ผมก็เลยไปดูมาว่าเขาเล่นลียังไงกัน เขาก็เลย ใช้ลีเป็นแบบ เป็นตัวรับ damage อะเนาะเป็นตัวรับไอ้นี่นะครับ ตอนแรกที่ผมไม่ได้คิดจะใช้ลีในคลิปผมเพราะว่า ไอ้ skill เนี้ยมันทะลุทะลวงนะ ผมก็เลยตัดปัญหาเลยโดยการที่ เอาลีออกไปนะครับ ใช้เป็นอลิสแทนเนาะแต่พอID เนี้ยตีเบานะครับเซอินตีเบาไม่พออลิสไม่มีอีกต่างหากนะครับผมเนี่ย โดนเอาไปกินแล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาลีมาใช้แท้งนะครับผมทำ damage นะครับ สัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็น สัตว์เลี้ยงป้องกันนะครับ หรือว่าถ้าใครมี 6 ดาว คุณลองใช้ 6 ดาวตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ลู แต่ว่าให้ safe safe เลยก็คือใช้ลูเนี่ยแหละ safe สุดแล้วนะครับ ให้ดูลีอีกรอบหนึ่งนะครับลีเนี่ยเลือด 12,000 ของผมนะ 12,000 ใส่แหวนเลือด 6 ดาวนะครับ ตีบวกให้ครบนะครับ ลดความเสียหาย 2 ชิ้นนะ เป็นเซตบล็อกนะครับ ลดความเสียหาย 2 ชิ้น อัตราบล็อกที่ 60% นะครับผมนี่อาวุธผมเป็นเซตบล็อกและออฟเลือดนะ อาวุธเนี่ยยังไงก็ต้องออฟเลือดนะครับ แต่พยายามหาอัตราบล็อกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะมีแล้วกันนะครับผม ก็ให้มันบล็อกขึ้นมาเยอะๆหน่อยอ่ะไม่งั้น มันจะลำบากนะครับถ้าสมมุติเราโดนติด critical ขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะตายได้นะครับผมแต่ว่า ผมลอง test มาแล้ว ถ้าสมมติโดน critical จริงๆเนี่ย เราจะโดนสุดๆเลยนะ น่าจะสัก 13,000 มั้ง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะแรงกว่านี้ไหมนะ ผมจบที่ ถ้ามันยิงเราอ่ะติดคีอะไรเงี้ยมันจะจบที่ประมาณ 13,000 นะครับก็เราก็แค่รีใหม่แค่นั้นเองนะ แล้วก็เซอินนะครับ อัพ skill ให้เรียบร้อยนะครับผมตอนแรกผมไม่อัพ skill นะมัน hard เกินไปเนาะก็เลยอัพ skill ดีกว่านะครับ ใส่ของก็ประมาณนี้นะครับ ทำอัตรา critical ให้ได้ 59% นะครับนี่อันนี้มันบวกอีก 10 เนาะของทั้งชุดเนี่ยได้ 49% นะบวกอีก 10 นะครับความเสียหาย critical ก็เอาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะแล้วก็จุดอ่อน 20% นะครับ ถ้าC4 เนี่ยจะสบายเลยนะครับ แต่ถ้าแค่ C2 เป็นต้นไปก็เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยพลังโจมตี 3,900 นะครับ ความเสียหาย critical ก็เอาให้สัก 250 บวกแล้วกันนะ ขอให้ทำได้นะครับ อัตรา critical ก็ 49 59 นะครับ ประมาณ 59% อันนี้มันมีแหวนบวกอีก 10 นะ ก็เลยเป็น 59 นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมลอง กดตามดูแล้วกันนะครับมันไม่มี loop ที่ตายตัวนะมันเพราะว่า รอบนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่ารีเราอ่ะจะตอบโต้บ่อยแค่ไหนนะครับถ้ารีเราตอบโต้บ่อยๆเนี่ย skill มันจะรีทัน skill ทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเรามันจะรีกันทันแล้วมันก็จะแบบ loop อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีเทคนิคในการกด skill ที่เราจะต้องกดอยู่นะครับอ่ะ set skill นะครับผมก็จะเซตเป็นมาถึงก็กางโล่ลูดี้เลยนะครับผมแล้วก็ buff บิกิตแล้วก็หวดนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับนี่มาถึงเราก็ยกโล่ก่อนเลยนะเพื่อเราจะได้ cooldown โล่ให้ไวที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ buff บิสกิตนะครับผม
มันแข็งแกร่งกว่าเดิม
แล้วก็หวดได้เลยนะครับหวดโดยเซอินได้เลย เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่มันโยก skill นิดๆหน่อยๆนะอันนี้ก็ลองดูก่อนแล้วค่อยทำตามก็ได้นะครับไม่ใช่มาถึงก็มาก๊อปปี้เลยนะผมเลือกกำหมัดจริงๆนะพวกนี้เนี่ย คือผมเล่นสดๆนะมันจะมาให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกรอบไม่ได้หรอกนะครับยิ่งรีด้วยนะยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับผม
บทเพลงแห่งการรักษา
บางทีอ่ะเราต้องรู้จัก เปลี่ยน skill เขาเรียกว่าไงอ่ะบางทีเราเล่นสดอะเนาะเราก็ต้องมีการแบบ เปลี่ยน skill ล่วงหน้าบ้างอะไรแบบนี้นะครับตามสถานการณ์ คุณจะมาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็น pattern ก็พอดีอ่ะนะ ไม่ต้องแก้ไขปัญหาอะไรกันแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับเราก็จะ กด โยยุรีนะครับผมเพื่อต้อนรับ skill นะครับนี่อันนี้ผมจะ รอต้อนรับ skill นะ นี่ครับแล้วก็ยกโล่นี่ คือถ้าเราใช้2 skill combo กันอ่ะมันจะโดนเบามากๆนะครับเพราะมันเป็น skill เป้าเดียวนี่มันจะโดนแค่ 1,400 แต่มันจะมีจังหวะที่เราต้องใช้รีรับ damage pure ๆด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าบอสอ่ะเขามี skill 2อันนะครับเขาจะใช้ skill ซ้ายมือก่อนนะครับนี่ เสมอนะ คือถ้าเห็นว่า cooldown มันเท่ากันปุ๊บเนี่ย คุณเล็งไว้เลยว่า เดี๋ยวคุณค่อย ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นี่ตอนหลังได้นะครับแต่นี่อันนี้ผมพลาดนะ ก็เลยฟรีไป turn หนึ่งเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะ ก็ฮิวไป นะครับเนี่ยแล้วผมก็จะลองเล็งดูนะครับว่า skill เนี้ย skill บอสเนี่ยมันใกล้ได้หรือยังนะ อันนี้คือ skill บอสเนี่ยมันมาพร้อมกันนะครับ2 skill แน่นอนมันจะใช้อันซ้ายมือก่อน แต่ผมก็จะไอ้นี่ไปเลยแหละ ผมก็จะให้รีเนี่ยนะครับ โยกเลยนี่ยกเลยนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ เนี่ยมันก็จะยิงใส่รีแบบโท่งๆแหละ ไปยั่งนี่ 12,000 นะครับรอดไปนะเพราะเลือดเรามีเกิน นี่แหละ คือให้เลือดประมาณสัก 13,000 อ่ะโอเคเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะ safe หน่อยก็กางโล่ลูดี้ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมจะน่าจะหวดก่อน หวดไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมายกโล่นะครับ เนี่ยยกโล่เพื่อต้อนรับ skill นะเราไม่อยากโดน skill แรงเกินนะครับเราก็ยกโล่ไว้ทุกตัวก็จะหารกันหมด นี่ครับ ส่วน skill เล็งเขาอีก22วินะเมื่อกี้นี้เราก็สามารถคั่นได้ skill หนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะยั่วยุนะครับผม นี่ผมก็ฟันก่อน นี่ยั่วยุก่อน เนี่ยมันจะเปลี่ยนตรงนี้แหละนะผมคิดแล้วว่าเราน่าจะต้องยั่วยุก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้ฮิวนะครับไม่งั้นรีเราตายแน่ ก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะ
สั่งลาไว้ได้เลย
ตอนแรกอะผมจะหวดก่อน แต่ว่าพอเห็นว่า cooldown มันพร้อมกัน ก็เลยเปลี่ยนเป็น ยั่วยุก่อนนะครับเพื่อจะได้ฮิวไม่งั้นคือถ้ารีตายเนี่ยเราจะโดน skill เบิ้ลนะครับผม2รอบนะครับอันนี้ไม่มี skill อะไรใช้นะก็ใช้ลูดี้ไปนะครับ ช่วงท้ายนี่ผมจะ safe หน่อยนะ ที่จริงมันน่าจะจบได้เลยแหละแต่ผมยังไม่อยากไอ้นี่เท่าไหร่เพื่อความชัวร์แล้วกันนะครับ อันนี้ เราก็จะเซตให้มันพร้อมๆนะครับผม <laughs> เนี่ย กลัวเกินนะที่จริงก็ควรจะจบได้แล้วนะครับจบได้ตั้งแต่90กว่า turn แล้ว นี่ผมก็กางโล่กางอะไรให้พร้อมเลยนะครับ เนี่ย skill เข้ามาแล้วนะครับ ยิงหมูมานะครับไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหา นี่เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ บอส สนิปเปอร์นะครับก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับผม อันนี้ก่อนหน้านี้ผมเล่นไป เคลียร์ไป1ดาวนะครับน้องเขาเคลียร์ไป1ดาวนะผมก็เลยมาเคลียร์ต่อให้เป็น6ดาวนะครับก็เลยของรางวัลก็เลยรับไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ถ้า มีโอกาสนะถ้าไม่พลาดจริงๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะมา stream นะครับผมช่วง ค่ำๆนะครับมา stream เก็บ ให้ถึงชั้น20เนาะ ผมมียังน่าดูแล้วเนี่ยผมยังต้อง มีเพื่อนน่าจะฝากเล่นด้วยนะครับน่าจะยาวๆเลยนะพรุ่งนี้ถ้าสมมติไม่มีอะไรนะแต่ถ้าติดธุระก็ปล่อยเลยนะครับปล่อยแล้วปล่อยเลยนะครับผมไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอฝาก GasTopUp ไว้ด้วยนะครับผม gastopUp-th.com นะครับ ถ้าใครสนใจเติมปริซึมนะครับ เติมรายเดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ เข้าไปได้เลยนะครับ www.gastopup-th.com นะครับ อย่าลืมใช้โค้ด NoteSecret ด้วยนะครับ เพื่อลดรับส่วนลดนะครับผม ลดแล้วลดอีกนะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ